สบายดีทุกคนวันนี้เ,นเรามาอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์ปฏิบัติธรมรมหลักษา18บรรยากาศมีแต่ธรรมศาสตร,ร์ล้วนอันนี้ก็ทางไฟตัวนี้เป็นโบสถ์วะ xuống thẩm phụ đầy nhạc mặt bắt tìm bắt cả mà đại phần hạp bớt cuộng ừ, cả chắc và thì không mà bắt tìm เขาเดินจมก้มเดินได้ไหมวะมันมีมันเดินจมก้มเศูนย์ปฏิบัติธรรมหลักยังกว่าหลักสามสิบแปดเย็นขนาดเนาะเ<อ>ย็นสบายเลยงสงบขนาดน,นี่กแ็แมเรียนบอลนี่บอลก็อยู่ อันนี้เป็นเลือนเป็นกระถ่อมที่ว่าเขาเจะให้คนมาปฏิบัติธรรมสงบกันนะเนาะ

หลายคุณเติมเนาะเขาขาให้ไทยวะนอนบรรยากาศจะเป็นไมสีวามี <c oughs> <c oughs> ่เกีมีที่ใตยเท้าโปแกลเป็นหนุ่มที่สามมีกยนะเาะสนใจเัื่างการทำเป็นอ่ไรแบบนังสมาธินะสงบอารมณ์ ขนาดกระเมนวะเขายังตันเหตุตันโอ้ขาดขนาดเนาะเป็นอุมโมงไปเลยทางนั้นวะคือว่าเป็นขตวัดเตยนเวียนะสุดโทนีวะ

แบบอย่างจงกลมอันนี้เป็นบอลที่ว่าเฝันอยางจงกลมเนาะนี่เฝันย่างผู้ใดสนใจก็จะมาปฏิบัติก็มาได้เนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทร์อยู่เส้นทางเลขที่สิบสามไต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมรักษา18ิอันตัวนี้เขาก็วยางกับเปเนาะ เอาชิมืออแข้งไปสมบูรณ์แล้วก็กคเลยมาแว่บเด็นกันนาะเยินอยู่อย่างเนี้ปฏิบัติพอตั้งคืนมันนี้เลาคืนไปเมื่เป็นมงเลยมงพักโมงเข้ามงปฏิบัติ อยากาดเนาะเพิ่นสิเฮ็ดบอนปฏิบัติธรรมตบนี้ก็ได้เป็นแบบะอยานับ่นั้นก็ปฏิบัติคือกันแต่ว่าตัวนี้มันสิใหญ่กว่ายนดีนนี้เนาะมาาบ่พุ่น เขาจะมาปฏิบัติธรรมถูกมือเลยเนาะชาวันทิตตัวนี้เป็นอีอย่างนึ่งเป็นห้องอาหารมนาะบอนกินเขาเนาะบอนกินเขา

เป็นกฎระเบียบเเพิ่นนาะกฎระเบียบสำหรับคนมาปฏิบัติธรรมนะ